หกสิบเก้าแหละ
เออลงไม่รอเลยเว้ย
เชื่อไหม ไม่
รอด้วยรอด้วย เฮ้ยแถวเนี้ยมันใกล้บ้านบ้านป้าบุญส่ง
ใครวะ
เป็นผงสีอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปทำความรู้จัก
ผสมสีอะไร
ครับ
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันเออเนี่ยทางมันคุ้นๆว่ะเดี๋ยวเดินไปอีกหน่อย
เออ ได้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 
เออเออเออ
โอ้โห
อ้ายรอเจอแล้วเว้ย
อ้าวไอ้หนูมาไงเนี่ยมาไงแล้วเทพมาไงเออสวัสดีลูกเออมาไงลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากินข้าวหรือยังไงหรือมาดูนาป้าเนี่ย
ไอ้นี่ป้าไอ้นี่มันหิวข้าว
โอ้หิวข้าวเดี๋ยวก่อนยังกินไม่ได้ลูกต้องเกี่ยวข้าวเสร็จรถกำลังเกี่ยวในนานะลูกนะเห็นไหมนะยังกิน
เออ
โอ้ป้า
ไม่ได้ลูกเดี๋ยวก็ใจเย็นให้ป้าเกี่ยวเรียบร้อยนะ
หิวแล้วอ่ะ
หิวก็ยังกินไม่ได้ต้องเกี่ยวให้เสร็จก็ลูกเดี๋ยวไปเที่ยวขึ้นลงสี่ทันลูกใจเย็น
ครับป้า
นะ
ป้าพอมีฟางให้มันสักมัดไหม
โอ้โหอย่าอย่างนั้นลูกเฉยๆใจเย็น
จะเคี้ยวจะเคี้ยวแล้วแต่ยังไงตอนนี้ได้
จะเคี้ยวแล้ว
เอา
หมดแล้วเนี่ย
ใช่
มันมาลองท้องไว้ก่อน
ใจเย็นลูกนะเดี๋ยวป้าจะบอกวิธีการทำนาให้นะอ่าจะไปทำนาบ้างไหมเนี่ยอยากจะให้ไรเทพไปทำบ้างได้รวยหนักขึ้นไปอีก
อ่า อ่า มัน มันหิวข้าวเนี่ยเดี๋ยวผมว่า
หิวข้าวเดี๋ยวก่อนให้ป้าเกี่ยวข้าวกันลูกนะ
ผมต้องไปปลูกข้าวให้มันกินแล้วล่ะ
ใจเย็นให้เกี่ยวข้าวก่อนนะเดี๋ยวป้าทำนาในวิธีการทำนาป้านี่อยากจะรู้ไหม
อ่า
อยากรู
อยาก
เออป้า
้
โหอยากรู้มากเลย
ทำนะตั้งแต่วานใหม่ๆเลยแล้วป้าก็ฉีดยาคุมใส่ไร่เทพไปห้าไร่ต่อหนึ่งซอง
เออ
นะห้าไร่ต่อหนึ่งซองวันไปหมดทั้งหมดเจ็ดรวมเจ็ดสิบไร่ก็ใส่ไปห้าเออคำนวณเอาห้าไร่ต่อหนึ่งซองใส่ไปยี่สิบเออเออเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เที่ยวสองเที่ยวสองเที่ยวแรกใส่ไปห้าไร่ต่อหนึ่งซองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเที่ยวสองเที่ยวสองนี่ฉีดยาคุมข้าวไม่ต้องใส่เดี๋ยวข้าวหญ้าไปตายแล้วไปใส่พอคุมข้าวเสร็จแล้วเอาน้ำใส่นาใส่นาเสร็จแล้วก็
เจ็ดสิบไร่ ห้าไร่ซองหนึ่ง อ่า
เอาน้ำใส่นาเสร็จแล้วก็หว่านปุ๋ยเอาไร่แล้วใส่ปุ๋ยไม่ต้องมากและไร่เทพฉีดไปอีก
อ่า
อืม
ห้าไร่ต่อหนึ่งซองอีก
อืม
ซองหนึ่ง
พอได้ประมาณสักสี่สิบห้าวันหรือห้าสิบวันแล้วแต่จะเข้าหนักเข้าเบา
อ่า
แล้วข้าวมันต้องดูแลอากาศด้วยถ้าอากาศร้อนต้องใช้พวกปทุมได้ข้าวอย่างอื่นได้ถ้าอากาศหนาวต้องใช้ห้าเจ็ด
อ๋อ อ่า อ๋อนี่นี่มี
อืม
ร้อยสิบวันห้าเจ็ดลูก
มีลงรายละเอียดด้วย
อืมมีลงรายละเอียดด้วยต้องทำยังไง
อ่า
ป้าฉลาดว่ะ
ถ้าใช้ ถ้าใช้ห้าเจ็ดแล้วข้าวมันจะไม่เป็นโรคเชื้อราอะไรแต่ไรหน้าหนาวแต่ถ้าหน้าร้อนจะใช้ข้าวอะไรก็ได้
อ่า พันอะไรนะในที่ป้าใช้เนี่ย
นี่ห้าเจ็ดลูกห้าเจ็ดข้าวห้าก็ไม่มีอขอห้าเจ็ดเฉย
กขอเหรอ พันห้าเจ็ดเฉย
ห้าเจ็ดเฉย
อะไรอร่อยกว่ากัน
อะไรไม่อร่อยนี่มึงข้าวแป้งลูกถ้าอร่อยประกันก็ต้องข้าวอ่อนปัก
ๆกขอห้าเจ็ด
อ๋อ
ปทุมเอออย่างนี้แต่ปทุมทำหน้านี้ไม่ได้ลูกหน้าหนาวเนี่ยมันจะเป็นพวกเชื้อราพอเสร็จแล้วพอวันเที่ยวสองคิดเที่ยวสองแล้วใช่ไหมสี่สิบ
โอเคโอเค ได้ได้ได้
อ่า
ห้าวันพอเสร็จแล้วข้าวก็จะแต่งตัวไอ้นั่นข้าวก็ท้อง
ข้าวแต่งตัวไปไหน
ไปไหนอ่ะ
ข้าวแต่งตัวจะไปแต่งตัวจะแต่งงานจะมีลูกจะท้องไงเรา
อ๋อ อ๋อมัน
จะเออจะท้องจะท้อง
อ๋อเดี๋ยวมันจะท้อง
อ่าใกล้จะท้องแล้วจะกินหิวส้มแล้วหิวข้าวหิวส้มแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ต้องแต่งตัวให้สวย
พอจะท้องนี่ก็เริ่มกัดหางปลาทูรู้จักกัดหางปลาทูไหมลูกไม่รู้จักเลยเนี่ย
รู้จักเรา พอทอดกรอบๆไงแล้วกัดเลย
ท้องอ่อนทำไมทำไมมันทำไม
ท้องท้องอ่อน
กัดหางปลาทูมันก็เริ่มหิวสิ
เออเออ
อ่า
หิวอีกแล้วใช่ไหม พอเที่ยวสามป้ากัดหางปลาทูตั้งห้าสิบวันป้าก็แต่งหน้ามันกัดหางปลาทูแล้วมันจะ
เออ
อ๋อ
ออกลูกกับท้องอะแพ้ท้องอะไรหิวโซซัดโซเซแล้วแต่ไม่
แพ้ท้องแล้วแต่งหน้าด้วย
แต่งหน้าถ้าไม่แต่งหน้าทาคิ้วเดี๋ยวคนท้องจะลูกไม่สวย
อืม
เออ
ใช่ไหมล่ะพอเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่ผมงงแล้วเนี่ยข้าวหรือคนเนี่ย
พอ <laughs> พอแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วข้าวป้าก็เริ่มออก
เออ
ฉีดยาแต่นายเทพนะฉีดไปทางสามเที่ยวแล้วนะ
สามเที่ยวแล้ว
สามเที่ยวแล้วเนี่ยเออคุมเลนแล้วก็ฉีดยาเที่ยวสองหนึ่งแล้วก็เที่ยวสองแล้วมาทีนี้เที่ยวสองเสร็จเรียบร้อยข้าวแต่งตัวพอข้าวจะพอข้าวออกไปแล้ว
สามเที่ยวแล้ว อ่าคุมเลน ออกไปไหน
นะข้าวออกออกก็ข้าวก็ออกรวงสิลูก
ออกรวงออก
อ๋อออกรวงอ่า
อ่าท้อง คนท้องไม่ออกลูกทำไงเลยลูกเอ้ย
โอ้ตายเลย
ตายเลยครับท้องตายเลยลูกเอ้ยเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อย
งั้นก็ป่องอยู่งั้นน่ะ
อ่าป่องเงาเดี๋ยวก็ตายดีแม่ตายดิพอเสร็จเรียบร้อยข้าวก็เริ่มออกรวง
อ่ะออกรวงปุ๊บ อ่า
ออกรวงเสร็จแล้วพอข้าวออกมามีเกสร
อ่า
มีเกสรเสร็จแล้วต้องถลัดถลัดเกสรออกถึงจะฉีดจะฉีดไร่เทพอีกเที่ยวนึง
อ่
อ๋อหมายความ
ห้า
า
ว่า
ไร่ต่อหนึ่งซองอีกเหมือนกัน
ข้าวเริ่มงวย
เริ่มงวยข้าวงวยถลัดเก
อ๋อ
อ่า
ผมเนี่ยงวยงง
ถ้ามี อ่างวยก็ถ้ามีเกสรแล้วฉีดไม่ได้ไม่ว่าไร่เทพหรือบำรุงอะไรทุกอย่างชนิดมันจะฉีดไม่ได้ลูก
นี่ อ่า อ่าใช่ป้าพูดถูกอาจจะอธิบายให้ฟังก็คือ
อืม เกสรจะร่วงเออเนี่ยอ่ะ
ในช่วงข้าวตากเกสรเนี่ยป้าบอกว่าไม่ควรฉีดอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะว่า
อืม อืมใช่ไม่ว่ายาอะไรลูกฉีดไม่ได้
มันจูจีกันอยู่
เออ
มันไม่อยากให้ใครไปยุ่งกับมันอ่า
ใช่ใช่เออใช่ถูกต้อง
มันอาย
อายมันอายและ
อ่าแต่ด้วยตามตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย
เนี่ย พอเขาที่ป้าพูดเนี่ยคือการหางปลาทูเนี่ยจะคลอดแล้วใกล้คลอดแล้ว
อ่า
ท้องใหญ่แล้วแบบคนจะเก้าเดือนแล้วพออยู่ในนอนพอฉีดยาไปเขาก็คลอดเลยพอคลอดออกมาเป็นรวงรวงทีนี้รอให้มีเกสรพอมีเกสรปุ๊บหนูจะเพิ่งไปฉีดพอสลัดเกสรเขาเรียกสลัดเกสรก็อาจจะไม่รู้จักใช่ไหมอย่างป้าทำนาประสบการณ์อยู่ก็รู้ลูกชาวนาพอสลัดเกสรเรียบร้อยก็จะโน้มรวงมีน้ำนมพอบีบมีน้ำนม
อ่า อ่า
บีบมีน้ำนมเป๊ะๆก็ต้องรีบฉีดถ้าไม่มีน้ำนมก็จะเพิ่งไปฉีดมีเกสรนะ
อ่าอ่า
อ๋อต้องให้
แข็งไปก็ฉีดไม่ทัน
ให้มีน้ำนมหน่อย
มีน้ำนมออกมาพอมีน้ำนมออกมาเสร็จแล้วเราก็ฉีดเลยฉีดทีนี้มันก็จะแก่เหลืองแบบนี้
ๆอ๋
อ่
อ่า
อ
า
เม็ดจะใส
ใช่ไหม เม็ดจะใสเลยเนี่ยที่ที่หนูเห็นนี่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรถ้าทำเป็นแล้วขั้นตอนมันไม่ยาก
เม็ดเต่งใสที่ลุงบอกใช่ไหม
เออ
คนทำไม่เป็นที่เขาไม่ได้ดีเนี่ยเขาฉีดหนเดียวเขาจะเอาดีมันเป็นไปไม่ได้
อ๋อเออใช่
อย่างน้อยต้องสี่เที่ยว
ฉีดหนฉีด
เออ
อ่า
ถูกต้องไหมบางคนมาหาป้าเนี่ยบอกว่าโหฉีดไม่ดีเลยเที่ยวเดียวบอกให้ฉีดกี่เที่ยวเที่ยวเดียว
หนสอง
เออใช่ใช่
แกเลิกไปเลย บอกจบไปเลยแกแล้วก็วางแกต้องฉีดอย่างน้อยถึงสี่เที่ยว
อืม
คุมเลนต้องฉีดก่อนเพราะมันจะอยู่ที่เลนข้าวเนี่ยอยู่ที่เลนปุ๊บพอยาอยู่ที่เลนปุ๊บมันจะบำรุงดินรากมันจะ
อ่า อ่าครั้งแรกคุมเลน
รากมันจะขาวใช่ไหมคุมเลนรากมันจะขาวทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยเราเห็นไม่ถูกใจเราเราจะทำยังไงก็ได้ตัวของเราเนี่ยพอเรารู้เลยประสบการณ์
อ่า
เราข้าวไม่ดีเราจะใส่ตามน้ำก็ได้ผสมไป
อ่
ห้าไร่ต่อหนึ่ง
อ๋อ
า
ซอง
ผมติดตามป้าในยูทูบป้าป้าดูป้าพูดอยู่
มันเรื่องของเราเออมันเรื่องของเรา
นี่แฟแฟนคลับ
<laughs> มันเรื่องของ มันเรื่องของเราเรื่องแฟนคลับเนี่ย
แฟนคลับแฟนคลับ
นี่ถ้า
ก็เราพูดความจริงลูกไม่โกหกเขาละ
อืมอืม
เราก็ไม่ได้ได้เสียแล้วเราก็ที่ไหนดีเราก็บอกว่าดี
อ่า
อืม
อ่า
ไม่ดีไม่ดีเราก็จะไป สรรเสริญไปนั่นเขา
อ่า
ไปยกยกยอให้เขาเดี๋ยวเขาไปพังเดี๋ยวเขาขาดทุนไอ้ดีเราก็อยากให้เขาทำได้กำไรบอกตรงเลยเราชีวิตชาวนาด้วยกัน
อ่าใช่ ใช่อัน
ครับ
อย่าไปอิจฉานานี้ก็ไม่เอาเลยเรื่องอิจฉานานี้ไม่เอาอยากให้ได้เหมือนกัน
นี้ดี เพราะว่าเป็น เพื่อนร่วมอาชีพเหมือนกัน
อืมเนี่ยเราเพื่อนช่วยเพื่อนไง
อ่า
เพื่อนช่วยเพื่อน
เนี่ยดีเขา
ใช่
คนละครึ่งอ๋อไม่ใช่
มาซื้อซอเขาไม่เอาแบ่งซองซองทีนะป้าบอกว่าไปซื้อที่มากๆเลยมันจะได้ถูกตังค์เข้าไปบริษัทเลยเราสั่งตรงเลยบอก
อ่า
อืมเดี๋ยวตรงนี้ต้องขึ้นโปรโมชั่นแล้วนะเนี่ย
งี้เลย เออ
อ่า
เออ
ป้าพูดอย่างนี้เลยจริงๆทำทุกคนได้ที่มาหาป้าเนี่ยป้าจะบอกอย่างนี้ทุกคน
อ่าเดี๋ยวขึ้นโปรโมชั่นให้เลย
เออ
โปรโมชั่นพิเศษ ไร่เทพจัดให้ ไร่เทพสองกล่อง ปกติราคา สองพัน บาท ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไร่เทพห้ากล่อง ปกติราคา ห้าพัน บาท ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเหลือเพียง สามพัน บาท ไร่เทพสิบกล่อง ปกติราคา หนึ่งหมื่น บาท ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเหลือเพียง ห้าพัน บาท พิเศษ เมื่อสั่งชุด ห้าพัน บาท รับเสื้อหรือหมวกไร่เทพฟรี หนึ่งซอง ใช้ได้ สามถึงห้า ไร่ ผสมน้ำได้ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ลิตร จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
อ่าเมื่อกี้ป้าป้าบอกว่าก่อนที่จะปลูกเนี่ยเราต้องสังเกตอะไรบ้าง
ใช่ก็สังเกตดูพื้นดินน้ำมันจะบริบูรณ์ไหมดินหญ้ามีไหมเรามองดูถ้า
อ่า
ทำได้ได้เวลาจังหวะหรือเดือนปีเนี่ยที่น้ำมีเราก็ทำเลย และข้าวถ้านาหน้าหน้าธรรมชาติเนี่ยหน้าร้อนเนี่ยเราก็ทำข้าวอะไรก็ได้
อ๋อ
แต่ถ้าหน้าหนาวเราต้องเลือกข้าวเอาพันห้าเจ็ดเพราะถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเดี๋ยวเราทำไปแล้วข้าวจะเกิดเชื้อราเป็นโรคเยอะแยะที่มากบกวนเราแล้วก็จะไม่ออกรวงด้วย
อ๋อ อ๋อ
เขาจะอั้นจูแบบพอเรียกข้าวจูอย่างนั้นข้าวจูอย่างนั้น เข้าใจไหม
ข้าว
โอ้โห โอ้โหอีกแล้วรู้จักข้าวจูไม่รู้จักข้าวจูคนไม่เคยเนี่ย
ข้าวจู คนไม่ อ่า คือภาษาชาวบ้านจะเรียกข้าวจูนะครับก็คือข้าวแกนมันเตี้ยมันไม่โต
โอ้โห นี่พูดเรื่องจริง เนี่ยออกมาแล้วมันไม่สุดกระโปรงคากระโปรงแบบคนท้องแล้วออกลูกไม่ได้อย่างนั้นนะ
อ่า ออก ออกรวงไม่สุด
จูเรียกข้าวจูไม่ใช่จูตัวตัวเธอตัวแท้จูธรรมดา
อ่า ออก ออกรวงไม่สุดรวงสั้นอ่า
โอ้โหตายเลยนี่ข้าวจูรู้จักข้าวจูเด็กรุ่นหลังเนี่ยรุ่นใหม่เออเรามันลงวันสี่
ก็คือข้าวมันสั้นเม็ดมันเม็ดมันสั้น
ใช่ ใช่ถูกต้อง
อ่ารวงสั้น
แต่ออกมันคากระโปรงหุ้มอย่างเงี้ยมันออกไม่ได้อย่างเงี้ยเนี่ยออกไม่ได้เขาเรียกข้าวจูลูกมันออกไม่สุดรวงเขาเรียกข้าวจูคากระโปรง
อ๋อ มันไม่สุดรวง อ่าก็คือป้าบอกว่าต้องดู ว่าพื้นที่ของเราเป็นยังไงหรือฤดูอะไรควรใช้พันธุ์ข้าวแบบไหน
ฤดูฤดูเออแล้วฤดู ใช่ แล้วแล้วไม่ใช่ว่าเขาทำข้าวใส่ปุ๋ยน้อยจะน้อยตามเขาไม่ได้ดินทรายแล้วต้องใส่ปุ๋ยเยอะเข้าไปถ้าลดและฉีดยาอัดเข้าไปยาละไร่เทพเนี่ยอย่างอื่นแล้วไปบำรุงอย่างอื่นไม่ต้องไปใช้
อืม อืม
เราก็ใช้ไร่เทพไปเนี่ยเพราะฉีดไม่ดีแน่ดินทรายเราก็ใส่ไปตามน้ำมันมันเรื่องของเราอย่างเงี้ย
อ๋อนี่นี่ป้าเนี่ยแล้วข้างหลังนี่เขามาทำอะไรกัน
เราจะ ข้างหลังเขาก็มาดูเนี่ยถ้าเอาอย่างป้ามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเห็นป้าข้าวป้าดีเนี่ยเออข้าวป้าดีนี่เขาจะเอาอย่างป้ามาเนี่ยเนี่ยทุกคนเนี่ยมากันเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่ายดูเขาเนี่ย
นี่ ไหน เถอะมาให้เห็นหน่อยด
เนี่ย เขามาถามนะมาเฝ้าเนี่ยเพราะอะไรเนี่ยเฝ้าป้าเนี่ย
ิ อ๋อข้างหลังนี่มาดู
เอามาดูเขาจะดูว่าได้มากขนาดไหนข้าวแกดี
อ๋อนี่ทำข้าวเหมือนกันหมดเลยเดี๋ยวดูเลยนี่
เนี่ยเขาดูป้า
อ่าถ้าถ้างั้นอยากดูใช่ไหม
เออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ป้าพาเดินไปดูเลย
เออไปไหมไปไปด้วยกัน
ไปป้า ไปไหมไปอ่าไป
ไปดูไหมไปไปด้วยกันเอาเอา
อ่าอยากดูไปดู
ใครๆก็พ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยว
โอ้ครับเอาขอบใจมากลูก
ากันชม ว่าสมกันดี คงมีหัวปีท้ายปี เราก็ดีสมกัน คนเรารักกันใกล้กัน เห็นสวรรค์สีทอง หิวข้าวหนาวร้อนเป็นรอง ถ้าได้มองตากัน พอได้ยามหน้านาพี่มาไถนา ช่วยน้องรำไป นาเธอมีแห่งใดนานอกนาใน พี่ไทยทุกวัน มองดูใบข้าวปลิวพลิ้ววิไร สวัยเรืองรองข้าวกลางนาได้เวลาตั้งท้องน้องก็เลยตั้งครรภ์
โอ้ดูข้าวป้านี่ดีจังเลยเนี่ยป้าใช้ไร่เทพเนี่ยดีไหมเนี่ยเนี่ยป้าใช้เนี่ยข้าวเนี่ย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 ป้าใช้อย่างเงี้ยดีไหมล่ะสวยไหมโอ้จะล้มจะล้มจะล้ม
ไหนอ่ะ อ๋อ
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ข้าวดีจัด ล้มข้าวล้มแม่ตบล้มทับแล้วไหมนะได้เยอะวันนี้สงสัยได้ร้อยเกียนเจ็ดสิบไร่สงสัยจะเป็นร้อยเกียนแน่นอนเลย
ใจเย็น
ถ้าไม่ได้ร้อยเกียนก็ทาตัวก็ยังดีเจ็ดสิบเกียนพอ
เห็นไหมครับ
พอใจแล้วหนูกัดมั่งอะไรมั่งเนี่ย
นี่ นี่เขาเขาถึงเรียกว่าทุ่งรวงทองใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ดีจังไหมเนี่ยหนูเคยเห็นไหมล่ะเนี่ยป้าใช้ไรเทพเนี่ยไม่เคยใช้อย่างอื่นหรอกเนี่ยก็ใช้อย่างนี้
สวยมากเลยครับ
อืม
สุดยอด
แล้วแล้วป้าก็แนะนำพวกพี่น้องเนี่ยเขามาดูกันเนี่ยเขามาชมข้าวกันเนี่ยเนี่ยเขามาชมอ่าสาวๆเนี่ยอยู่หลังตะกี้เขามา
อ๋ อ สาวๆที่อยู่ข้างหลังเมื่อกี้
แก๊งสาว
ชมข้าวเขาบอกใช้อะไรป้าใช้นี่อย่างเดียวไม่เลยใช้อย่างอื่นเลยบำรุงอย่างเดียว
แก๊ง อ๋อแล้วที่มาดูนี่จะเดี๋ยว
เขาจะใช้อย่างนี้เขาจะใช้อย่างนี้เออเขาว่ามันดีจริงไม่จริงเขาก็อยากจะรู้บอกดีไม่ดีก็ให้มาดูเองเนี่ยเนี่ยเออจะไปโกหกเอาอะไรลูกเขาบอกโกหกอะไรอย่างนี้ป้าใช้อย่างเงี้ย
ลุ อ๋องวดต่อไปจะใช้ไร่เทพ อ๋อ นี่ดูได้เลยครับ นู่นนู่น
อยู่
เห็นไกลๆนู่น
นู่นนู่นรถกำลังเกี่ยว
เกี่ยวเร็วๆหิวแล้ว
เออให้เสียให้เสร็จเรียบร้อยก็ให้กินข้าวลูกกินไม่ได้ตอนนี้นะ
กินไม่ได้ทำไมอ่ะทำไมกินไม่ได้อ่ะ
เห็นไหมล่ะเคยเห็นไหมล่ะ กินไม่ได้ก็กินฟาง
กินฟางก่อนแล้วกันตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ดีจริงๆไหมล่ะเคยเห็นไหมเนี่ย
นี่
เนี่ยไม่ใช้ยาอย่างอื่นทั้งหมดป้าใช้ยาบำรุงไอ้นี่อย่างเดียวทุกอย่าง
ก็
อืม
ไม่เคยใช้อย่างอื่นไร้เทพทั้งหมด
อ่า
เขาบอกใครไม่เชื่อป้าให้มาดูเนี่ยเขามาดูกันเนี่ยเขามากันเนี่ยอยากรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าใช้ไร่เทพเนี่ย
ก็คือ ใช้ ก็นี่ขนาดในถือว่าเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ
เนี่ยหน้าหนาวถ้าไม่ใช่หน้าหนาวจะดีกว่านี้อีกข้าว
อ่าก็ อย่างที่เห็นให้ภาพมันบรรยายดีกว่า
จ้าใช่
อ่า เพราะว่า
เหลืองอลามเหลืองยังทองเลยไหมเนี่ย
เหลืองลาม
ใช่
เกี่ยวเงินที่เกี่ยวทองเลยเนี่ยเกี่ยวเงินเกี่ยวทองลูกเนี่ย
เรียกใช่ อ่าวันนี้อย่างที่เคยบอกว่าเราไม่มาเกี่ยวข้าวเรามาเก็บเงินเก็บทองกลับบ้าน
จ้า ใช่แน่นอนแน่นอนถ้าใครไม่ใครไม่ทำไม่ไม่ใส่ไร่เทพก็จะยังไม่รวยยังไม่มีกินยังไม่
แน่นอน
เออ
ลืมตาอ้าปากต้องลืมตาอ้าปากด้วยไร่เทพ
ใช่ เพราะว่ามันทำไมป้า
เพราะว่าเขาดีของเขาดี
ประหยัดต้นทุนไหม
ของเขาดีประหยัดต้นทุนแล้วก็ไม่ต้องใช้ยาเคมีอะไรมากมาย
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ดีเป็นไง
ฉีดอย่างเดียวบำรุงแข็งแรงร่างกายเออสุขภาพดีกว่าเดิมเมื่อก่อนเราแย่ยกแยกแยกเดี๋ยวนี้มันจะพอไหว
สุขภาพอ๋อ ไหนไหน
พอไหวพอไหวพอได้
พอนะ
พอได้พอได้พอได้
เออ
ถึงจะแก่ก็ยังพอเก่ง
เอ้ยอ่ะ
เหมือนมะพร้าวไง
เออใช่
ยิ่งแก่ยิ่งมันเออ
ใช่ใช่ใช่ แต่ดูที่นะเขาดูเนี่ยเขามาที่เขามากันเนี่ยเขาจะมาเอาข้าวอย่างนี้ใช้อย่างนี้เนี่ย
อ๋อเนี่ย นี่เขานี่เขาเด็ดรูเลยเนี่ย
อ่ะ ดูเด็ดดูเลยเขาอยากใช้แล้วก็ซื้อไปเที่ยวแล้วเนี่ยเขาบอกยังไม่ดียังยังเพิ่งจะซื้อไปหน่อยเดียวยังไม่เข้าใจดีเลย
อ๋อ
เออ
ป้าเขาบอกเขาบอกใช้อย่างนี้ต้องใช้ให้ถึงสามสี่เที่ยวถ้าเที่ยวเดียวมันไม่รู้เรื่องแล้ว
อ๋อ นี่เลย อ๋อเขาลองไปใช้กล่องหนึ่งแล้ว
เออเขาทำนาเยอะสี่ห้าสิบไร่แล้วก็จะไม่ตั้งเดียวพออะไรกันนะไม่
อ๋
อ๋
พันนา
อ
อ
มันต้องใช้เยอะๆใช่
คือ ไม่พอซื้อไปไม่ไม่ตามจำนวนไร่ที่มี
เอออย่างน้อยต้องสี่เที่ยวลูกฉีดยาทีนี้ก็
อ๋อถามถึงสี่ที่
เขาไม่ใส่
ถามป้าเนี่ยสี่เที่ยวเนี่ยป้าซื้อกี่บาท
ไม่กี่บาทละลงทุนน้อยกว่าปุ๋ยเคมียาเคมีขวดละสี่ห้าร้อย
สี่ก็เพราะว่า
แล้วนี่ซองละแค่ร้อยเดียว
อ่า
อืม
มันถูกหรือแพงหรอ
ถูกมาก
ซองนึงได้กี่ไร่ป้าบอกเขาไป
ซองห้าไร่
เออ
อ่าเห็นไหม
เนี่ยก็ได้ห้าไร่
ความต่าง
สบาย
และสิ่งที่เห็น
แล้วก็ไม่ต้องหนัก และและคนฉีดหรือป้าลุงเข้านามันก็ไม่มีอันตรายมันไม่มีสารเคมีเดินไปสบาย
เนี่ยปะ อ่า ใช่ คนกินด้วยที่เราไปขายต่อเนี่ยอ่า
อ่าสบายอ่าไม่มีสารเคมี
กินโชว์
สบาย
ก็สบายเลยไม่มีอะไรก็ใช้อย่างนี้
มันยังไม่สี
<laughs> ไม่มีอย่างอื่นไม่ต้องไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้อ่ะ
รถนี่จอดรอหมดเลยเนี่ย
อืมรถจอดรอ
เนี่ย
รถจอดรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปถ่ายตอนเอาข้าวลง ลงรถให้ดูอ่าเดี๋ยวก่อนจากกันวันนี้ ป้าบอกว่าเดี๋ยวไม่ถึงปีหน้าด้วยถ้ามีน้ำเนี่ยเดี๋ยวทำเลยถ้าเกี่ยวเสร็จอ่าเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวมาดูป้าด้วยเดี๋ยวมาดูป้าด้วย
ใช่ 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 ใช่
อ่ามาดูทั้งคู่เลยป้าป้าชื่ออะไรครับ
คือปานี
อ่าคุณป้าปานีเดี๋ยวรอบนี้มาดูป้าบุญส่งเดี๋ยวรอบหน้ามาดูป้าบุญส่งอีกปีหน้าเดี๋ยวมาดูป้าปานีด้วยสำหรับวันนี้นะครับไร่เทพขอลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรถเกี่ยวโอเคครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
โยกด้วยป้าโยกด้วย
พ่อยงยุทธไปไหนกันครับเนี่ย
เดินชมนาจะเกี่ยววันนี้แล้วจะเก็บเกี่ยวข้าววันนี้
ข้าวงามไหมครับ
ข้าวงามดีงามไหมครับ
ฮั่นแน่มาเดินกับใครครับเนี่ยพ่อ
ฮะ มาเดินเดินเกี่ยวเดินดูชมข้าวกับภรรยาแสนสวย
เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมจจวนไร่เทพนะครับวันนี้นะครับผมจะมาตามหานี่ครับเขาว่าไร่เทพของดีต้องมีโชว์ครับผมวันนี้นะครับ ด้านหน้าของผมนี่โอ้โหท้องนานี่มากกว่าหกสิบไร่หรือประมาณหกสิบไร่ได้เราจะมาตามหาเจ้าของนาแห่งนี้ครับผม ทุ่งนาแดนนี้ไม่มี ความหมายเหลือเพียง อ๋อ
อ่า
เจอแล้วครับท่านผู้ชมหรือจะเป็นแม่นางคนนี้ที่จะเป็นเจ้าของนาข้าวสวยๆแห่งนี้เอ้าตายแล้วท่านผู้ชมครับอันนี้น่าจะเป็นคุณแม่นะครับแต่ที่ผมจะมาเนี่ย มีคุณแม่ก็ต้องมีคุณพ่อด้วยท่านผู้ชมครับคุณแม่ครับคุณพ่ออยู่ไหนครับผม เอ๊ะเสียง พามสวัสดีครับคุณพ่อครับผมไปคุณแม่เราไปหาคุณพ่อกันไปนั่งคู่กันเลยไปมาครับท่านผู้ชมตามผมมาครับผมนี่สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อครับสวัสดีครับคุณแม่เชิญนั่งเลยครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับในเมื่อคู่บ่าวสาวนั่งเป็นที่เรียบร้อยประพิธีไร่เทพของดีต้องมีโชว์เราจะมาโชว์รดน้ำสังแต่งงานคุณพ่อคุณแม่จะบ้าเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครั้งอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ครับผมนะฮะก็บรรยากาศมันก็ดีนะนั่งอย่างนี้กันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับคุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อชื่ออะไรนะครับผมอยากทราบชื่อ
ชื่อชื่อชื่อยงยุทธสายพันแก้วครับ
อ๋อคุณพ่อยงยุทธสายพันแก้วชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อยุทธเฉย
คุณพ่อยุทธคุณแม่ล่ะครับ
บุญเรือนค่ะ
ชื่อคุณแม่เรือนเลยนะครับอ่ะผมอยากจะให้คุณพ่อนะครับช่วยเล่าประวัติชีวิตของคุณพ่อให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังสักนิดเถอะครับผม
ผมก็เป็นชาวนาทำมาตั้งแต่ ครั้งคุณปู่คุณย่าตายายก็ทำนามาตลอดนะครับ
ครับ
ครับ
ครับผมแล้วไงต่อครับผมเล่าเลยครับ
ก็ก็ทำนามาตลอดแล้วมาตอนหลังนี่ที่ทำก็ได้มั่งเสียมั่งก็ นั่งกันไปก็มาเจอไร่เทพดูโทรทัศน์ทีวีดูลิเก
ครับ อ่าฮะ
เขาไร่เทพเขาแนะนำก็ลองใช้มาเมื่อพศสองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย
ครับผม
หกสิบ
อ่าฮะ
ห้าร้อยหกสิบตอนนั้นใช้มาสามปีแล้วก็หยุดมาหยุดมาปีหนึ่ง
ครับ อ่าฮะ
แล้วกลับมาใช้เนี่ยสองพันห้าร้อย หกสิบสามกับหกสิบสี่เนี่ยครับ
หกสาม ครับ
ก็รู้สึกว่าได้ดีอ่ะก็จะเกี่ยวจะเกี่ยววันนี้เนี่ยก็คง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 จะดีผมมองดูในสายตามันดีนะครับ
ดี ครับผม
ครับ
อ่าได้ข่าวว่าคุณพ่อเนี่ยมีลูกทั้งหมดหลายคนมาก
มีอยู่แค่สี่คนนะครับ
มีลูกทั้งหมดสี่คนผู้ชายกี่คนครับ
สองครับ
ผู้ชายสองผู้หญิงกี่คนครับ
สองครับ
เอาแล้วผมเจอพ่อตากับแม่ยายแล้วครับท่านผู้ชมครับ
อ่า
<laughs> หลอกหลอกเล่นนะครับหลอกเล่นหยอกเฉยๆนะครับ
ครับไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณพ่อครับ
ครับ
เนื้อที่เนี่ยที่ทำนาข้าวเนี่ยทั้งหมดที่ได้ข่าวมาเนี่ยประมาณหกสิบไร่ใช่ไหมครับ
ครับหกสิบไร่หกสิบสามไร่ใบกาแดง
หกสิบสามไร่โอ้โห
ใบกาแดง
เป็นไงครับท่านผู้ชมหกสิบสามไร่เดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศนะครับนาข้าวของคุณพ่อนะครับอย่างกับสนามฟุตบอลนะครับคุณพ่อ
ครับ
หกสิบไร่เนี่ยคุณพ่อเนี่ยก่อนที่จะเจอไร่เทพของเราเนี่ยต้นทุนของคุณพ่อเนี่ยใช้แต่ละครั้งเนี่ยการทำนาข้าวหกสิบสามไร่เนี่ยต้นทุนลงเท่าไหร่ครับ
มันมันฉีดยาครั้งหนึ่งก็ประมาณ หมื่นเศษก็ห้าสิบไร่นี่ก็ห้าครั้ง
โอ้โห ครับ
ยันยันเก็บเกี่ยวอะนะ
ครับผม
ถูเฉลี่ยก็ประมาณห้าหกครั้งแต่ไม่ไม่ไม่พูดถึงยาคุมด้วยนะ
อ่าฮะ
ยาคุมอีกสองครั้ง
ครับ
แต่ยาแมลงเนี่ยฉีดห้าครั้ง
ห้าครั้ง
ห้าเที่ยว
นะฮะ
ครับ
และตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยไหม
ก็ มันก็มีมั่งใช้ความคิดแต่ที่จริงก็ต้องจ้างเขาหมดนะทำเองไม่ไหวนะครับ
จ้างฮะ ครับ
ทำเองก็ไม่ไหวแล้วสมัยก่อนนี่ก็ทำเองฉีดยาเองครับ
ครับผม เมื่อก่อนทำเอง ครับผม
ก็หยุดมาประมาณสี่ห้าปีแล้วล่ะก็ทำเรื่อยเนี่ยก็ดูคุมคอยดูแลดูแลนายนานี่ก็จ้างเขาทำหว่านปุ๋ยฉีดยาครับ
ครับ อ๋อครับผมก็หกสิบไร่เนี่ยตอนนั้นเนี่ยตอนที่ยังไม่ได้ใช้ไร่เทพของเราเนี่ยต้นทุนเนี่ยมันก็สูง
อาศัยดู สูงครับ
ครับและหลังจากนั้นเนี่ย นานไหมครับถึงจะมาเจออาหารเสริมไร่เทพของเราไร่เทพของดีต้องมีโชว์เนี่ย
ก็ก็นานเหมือนกันก็มาใหม่ก็ไม่เจอก็ดูโทรทัศน์
นาน เพิ่งจะใช้ได้ สามสี่ปีมานี่
อ๋อใครคือดูทีวีเองเห็นเองใช่ไหมฮะ
ครับ
ดูเองเห็นเอง
แล้วพอดูช่องสี่สิบห้าสิบเห็นไร่เทพของเราประกาศโฆษณามาเนี่ย คุณพ่อดูครั้งแรกรู้สึกเป็นยังไงครับ
ก็ที่แรกก็ยังไม่เชื่อนะเมื่อเมื่อพศสองพันหกสิบอ่ะห้าร้อยหกสิบ
อืม
แต่ก็ลองซื้อมาใช้
อ่ะฮะไม่เชื่อแต่ว่าขอลอง
อ่าซื้อมาลองเอง
ครั้งแรกซื้อมาลองเท่าไหร่ครับ
ก็กล่องหนึ่งอ่ะไม่ได้กล่องมา
อ๋อกล่องหนึ่งจะมีทั้งหมดสิบซองใช่ไหมฮะ
อ่ากล่อง
อ่ะ
ครั้งแรกใช้
ใช้ใช้แล้วครั้งแรกรู้สึกยังไงฮะเป็นยังไง
เมื่อพศหกสิบมาใช้มันก็ พอเก็บเกี่ยวก็รู้สึกว่ามันมันได้เยอะกว่าเก่าอ่ะได้เยอะได้ได้ได้ผลผลิตมากกว่าเก่า
อ่าฮะ
ครับผลนั้นน่ะ
โอ้โห
ก็ก็ได้ละพันต้นเติ้นแข็งดีฝนตกไม่ไม่ค่อยล้มไม่ล้ม
ไม่ล้มเลย
ครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับ นี่ขนาดว่าเจอครั้งแรกนะครับดูโฆษณาไร่เทพอาหารเสริมของเราเนี่ย ก็ยัง ในใจคุณคุณพ่อบอกว่าโอ้ย ห้าสิบห้าสิบใช่ไหมตอนนั้น
ครับก็ใช้ก็จริงๆใช้อ่ะแล้วก็ดูในทอทีวีอย่างเดียวไม่มีใครแนะนำหรอก
ห้าสิบ อ่ะฮะ
แต่เราก็ซื้อมาลองซื้อมาลองใช้เอง
อ่า
แต่คนนั้นก็รู้สึกว่าดีก็ค่าก็ดีกว่าที่ที่ไม่ไม่เคยใช้อ่ะ
ดี อ่ะฮะ
ดีกว่าที่ไม่เคยใช้
ดีกว่าที่ไม่เคยใช้
ครับ
คุณพ่อไอตอนที่ยังไม่เคยใช้เนี่ยไอหกสิบสามไร่เนี่ยคุณพ่อเก็บเกี่ยวแล้วได้ประมาณสักเท่าไหร่
ประมาณห้าสิบห้าห้าสิบกว่าเกียน
ห้าสิบกว่าเกียนห้าสิบห้าเกียนอ่ะเต็มที่
ห้าสิบตัน ครับ
พอหลังจากที่ว่าลองใช้ปุ๊บ เป็นไงเก็บ
หกสิบตันครับ
เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม
ได้มากกว่าอีกห้าตัน
ได้ ได้มากกว่าห้าตัน
นะครับ
แล้วครั้งแรกเนี่ยใช้ได้มากกว่าห้าตันแล้วหลังจากนั้นก็ใช้มาอีกเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ตลอดมาครับใช้มาตลอด
โอ้ ท่านผู้ชมครับอันนี้คือ
แล้วมาหนนี้ดีมากดูตามดูในสายตาดีกว่าปีที่ใช้หกสิบนั้นสิหกสิบนั้นอีก
อ่า อ๋อดีกว่าใช่ไหมฮะ
ถึงได้เธอเชิญชวนมาดูค่ะ
แล้วอีตอนที่ไม่ได้ใช้ของเราไปปีกว่าเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็
น้อยลงไป
ต้นทุนต้นทุนก็เยอะและผลผลิตก็ได้น้อย
น้อยลงอีก
ครับเนี่ยหนเนี้ยทุนทุนเคมีไปประมาณตันนะ
โอ้
เนี่ย
ใช่ครับแล้วอาหารเสริมไร่เทพของเรานะครับ ช่วยในเรื่องอะไรบ้างของนาข้าวคุณลุงคุณพ่อครับ
จริง
ไส้เดือนมันขึ้นนะ
ใช่เหรอ
ๆอ๋อไส้เดือนเยอะมากเลย
ไส้เดือนเยอะมากเลย
เป็น สัญลักษณ์ที่ดีหรือไม่ดีครับ
ดีสิ
ดี ดีนิ่มเลย
เนี่ย
ดินนิ่ม
จ้ะ
ไส้เดือนเยอะมาก
เอาละครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับบอกกับผมว่าตั้งแต่ใช้ไร่เทพเนี่ย รู้สึกว่าดินเนี่ยจะนิ่มขึ้น
ครับครับ
นะฮะ แล้วก็ไส้เดือนเนี่ยจะเยอะมากทำให้ดินล้วนซุย
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ
นิ่มนิ่ม
ครับ
นิ่มเลยเอางี้ก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับผืนนาของคุณพ่อคุณแม่นะครับ เมื่อก่อนที่ไม่ได้ใช้เนี่ยดินเป็นยังไง
แข็ง
แข็งนะครับท่านผู้ชมพอใช้ปุ๊บมีไส้เดือนมาเองเลย
แข็งครับ ครับ
นี่ครับคืออาหารเสริมพืชไร่เทพของเราเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ปลอดภัยกับ ชาวเกษตรกรทุกท่านเพราะฉะนั้นแล้วเราไปดูผืนนาของคุณพ่อคุณแม่เลยครับ
แบบนี้ไม่ค่อยมีเนี่ยไปดูทางนู้น
ไปครับผมป่าเชิญ
เยอะมาก
เอาละครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้คุณพ่อคุณแม่บอกกับผมเองว่าตอนนี้ตั้งแต่หลังจากที่ใช้ไร่เทพอาหารเสริมของเราเนี่ยดินนิ่มลงไอ้นิ่มขึ้นนะครับดินนิ่มขึ้นแล้วตรงไหนก็มีไส้เดือนเพราะฉะนั้นคุณพ่อผมยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อผมขอสุ่มก่อนชี้ตรงไหนมีไส้เดือนแน่นอน
นิ่มขึ้น เออมีไส้เดือนหมด ครับ
ผมขอให้คุณพ่อดูตรงนี้ครับผมอ่าพามาเลยครับผม
ครับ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 
มาคุณพ่อแหวกเลยจะมีจริงหรือเปล่าท่านผู้ชมเดี๋ยวจะหาว่าไร่เทพของเราเนี่ยโม้
นี่เจอแล้วไหมนี่มานี่ครับ
โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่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 
นี่นี่นี่ขี้ไส้เดือน
อันนี้ นี่ขี้ไส้เดือนใช่ไหมครับ
ไปก้อนคุยคุยเยอะมาก
อ่าโอ้โห
เนี่ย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 เห็นไหมเนี่ย
ครับผม
มันเยอะมาก เนี่ยนี่ก็ใช่นี่ก็ใช่เนี่ย
อ่าฮะโอ้โห
เนี่ยเนี่ยมาเนี่ยเนี่ยมา
แต่เมื่อก่อนนี้ตอนที่ไม่ใช้ไร่เทพนี่เปิดอย่างนี้เจอไหม
เนี่ย ไม่เจอเห็นไหมเนี่ย
ไม่เจอเหรอ
เนี่ยแม่เนี่ยนี่นี่นี่กี่ที่ไหมเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหเนี่ยเยอะ
ท่านผู้ชมครับฟังเสียงคุณพ่อเหมือนกับดีใจมากเห็นไส้เดือน
เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ครับผม
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยขี้ขุย
อ่า
ขุยขุย มีทุกที่
มีหมดเลยนะพ่อนะ
ทุกที่ ครับมีทุกที่
มีจริงครับท่านผู้ชมนี่ครับ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ดินก็นิ่ม
เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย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 
อ่าคุณพ่อนะครับไหนไหนเราไหนลองจกดินขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับ อ่าอธิบายเรื่องหน้าดินหน่อย
เนี่ย
อ่าเชิญครับ
มาขี้ไส้เดือนทั้งนั้นไหมเนี่ยไหมเนี่ยไหมเนี่ย
ดินนิ่มยังไงครับพ่อจกได้ไหมจกได้ไหม
เนี่ย ได้ มันแห้งซะแล้วสิเนี่ยไหมเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยครับ เนี่ยครับดินดำนิ่ม
อ่าฮะ
ดินดำนิ่มเห็นไหมเนี่ยครับนี่ครับนี่ครับ
อันนี้คือหลังจากที่ใช้อาหารเสริมเราแล้ว
นี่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 ครับนี่ใช้อาหารเติมนี่ขี้ไส้เดือนครับเห็นไหมเนี่ย
คุณพ่อช่วยเปรียบเทียบหน่อยไอตอนที่ยังไม่ใช้ดินเป็นลักษณะยังไง
เห็นไหม ก็ดินแข็งอ่ะ
แข็ง
ตอนนี้มันใช้หมดแล้วมันก็ดินเหมือนกันหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยมันจะจะยังไงที่ไม่ใช้มันต้องนู่นไม่มีแล้วนี่เห็นไหมขี้ไส้เดือนนั่นเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับผม อ่าฮะ ครับผม
เนี่ย
ลำต้นเป็นไงก่อนใช้กับหลังใช้
ก่อนนี้ถ้าไม่ใช้อ่ะต้นข้าวเนี่ยจะอ่อน
ครับ อ่อน
ใช้แล้วมันแข็งเนี่ย
ลมมาแรงๆนี่เป็นไง
ไม่ล้มเนี่ยเมื่อวานฝนทำบ้าจะตกก็ไม่ล้มไม่เป็นไร
โอ้โห
เนี่ยไหมเนี่ยขี้ดินดำ
อ่ะฮะ
ดำดินนิ่ม
ครับ
เนี่ยขี้ไส้เดือนเยอะมาก
ครับผม
เนี่ยไหมเนี่ยทางนั้นเลยเนี่ยไหมฮะเนี่ย
อ่ะฮะ
เนี่ยทางนั้นเลยเห็นป่ะ
เออท่านผู้ชมครับ
ทางนู้นเนี่ยทางนั้นเลยเนี่ยเนี่ย
คือคุณพ่อเนี่ยพูดถึงเรื่องไส้เดือนกับดินนิ่มๆเนี่ยเหมือนแบบมีความรู้สึกปลื้มปิติและดีใจ
เนี่ย เนี่ยดินเยอะ
นะครับอ่าฮะ คุณพ่อคุณพ่อมั่นใจว่ารอบนี้จะได้หกสิบกว่าไหม
ฝ่าได้ฝ่าแน่ๆ
แน่ๆใช่ไหมฮะท่านผู้ชมนี่คือคำยืนยันจากปากของคุณพ่อเลยนะครับว่ารอบนี้หกสิบกว่าแน่ๆ
ครับครับ ดี แน่ๆครับ
จากตอนนั้นที่หยุดใช้ไปเนี่ยมันห้าสิบห้า
นะครับ
เกือบเกือบหกสิบ
ครับ
แต่อันเนี้ยคุณพ่อบอกว่าหกสิบกว่าแน่ๆ
ต้องได้แน่ๆครับ
เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับไปดูความสำเร็จไปดูคุณพ่อคุณแม่เก็บเกี่ยวเงินเก็บเกี่ยวทองออกจากท้องนาแห่งนี้ครับผม
ครับ
เชิญตามผมมาครับผมนะเชิญชมมาไปเลยไปคุณพ่อไปนำทางเลยครับผม
ครับ
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่
สวัสดีครับลุงยงยุทธใช่ไหมครับ
ครับ
จากไร่เทพนะครับจำได้ไหมครับ
ครับ
จากหกสิบกว่าไร่ลุงได้กี่ตันนะลุง
ได้เจ็ดสิบห้านะ
โอ้เจ็ดสิบห้าเลย โอ้โห
แต่ได้เจ็ดสิบห้ากว่าเลยนะ
อ่าเจ็ดสิบห้าโหเยอะมากลุงอืม
ไม่เคยเลยไม่เคยได้เลยแต่ว่างั้นเถอะ
แบ่งแบ่งผมได้ไหม <laughs>
กินข้าวได้กินข้าวได้
อ่าครับขอบคุณครับขอบคุณครับลุง
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ